สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผมอาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับแนะนำวิธีการติดตั้งเสียงแซมนะครับผมติดตั้งเสียงแซมปิ้งนะครับเสียงแซมอีสานหรือเสียงแซมวาไรตี้นะครับที่ยอดฮิตต่างๆที่นำเข้าไปในคีย์บอร์ดนะครับของรุ่นนี้นะครับผมของรุ่น Roland XPS สามสิบ หรือว่า Roland Juno ดี เอส นะครับผมก็จะติดตั้งคล้ายๆกันเลยนะครับผมสำหรับสองรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะแนะนำทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดนะครับให้ดูเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องเอ่อเตรียมนะครับข้อมูลที่ต้องเตรียมก็คือเตรียมไฟล์เสียงแซมของเรานะครับจะที่จะนำมาลงในคีย์บอร์ดนะครับก็เตรียมไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับผมไฟล์นี้จะติดต่อสั่งซื้อกับผมก็ได้หรือจะมีข้อมูลมาแล้วก็ได้นะครับผมก็เตรียมไฟล์ไว้นะครับแล้วก็แฟลชไดรฟ์หนึ่งตัว นะครับผมเตรียมไว้นะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็นำแฟลชไดรฟ์นะครับของเรานะครับแฟลชไดรฟ์เปล่าๆนะครับผมนำไป format ที่ตัวคีย์บอร์ดก่อนเลยนะครับผมนำไปเสียบที่คีย์บอร์ดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะต้องทำการ format ก่อนนะครับถ้าไม่ format จะมองไม่เห็นข้อมูลนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดนะครับ โอเคนะครับเสียบแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยนะครับเข้าที่ตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับทำการ format ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับทำการ format เสียบแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยนะครับกดเมนูนะครับกดเมนูตรงนี้นะครับ กดเมนู นะครับขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ดูที่หน้าจอนะครับผมดูที่หน้าจอให้เราเลื่อนนะครับจะเลื่อนเป็นตัววงล้อนี้นะครับก็ได้นะครับ เลื่อนไปหา คำว่า เดี๋ยวนะครับ ผมลองดูก่อน อ่าเลื่อนไปหา ตรงนี้นะครับ Utility นะครับหมุนตรงนี้นะครับไปหาคำว่า Utility นะครับ แบบนี้นะครับ อ่ามาหา Utility เรียบร้อยกด Enter นะครับตรงนี้ กด Enter นะครับปึ๊บนะครับเข้าไปแบบนี้ นะครับทีนี้หมุนต่อไปนะครับหมุนวงล้อนะครับไปหาคำว่า format ยู เอส บี เอ่อ memory นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ย format ยู เอส บี memory นะครับหมุนไปนะครับ หมุนไปหาแบบนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยกด enter นะครับกด enter ตรงนี้ ปึ๊บนะครับ อ่าเขาจะถามขึ้นมาว่า format ยู เอส บี หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ format นะครับ เราก็หมุนตรงนี้ ในหน้าจอนะครับ หมุนไปหาคำว่าโอเคนะครับ หมุนไปหาคำว่าโอเค นะครับ เสร็จแล้วกด enter ปึ๊บ นะครับ ระบบก็จะทำการ format นะครับ ตรงนี้คือขั้นตอนการ format แฟลชไดรฟ์ของเราก่อนนะครับ ถ้าไม่ format จะนำไฟล์เข้าไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ขึ้นแบบนี้แล้วแปลว่าเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ format เรียบร้อย ถอดแฟลชไดรฟ์ของเราออกมานะครับ อ่าถอดแฟลชไดรฟ์ออกมา ทีนี้นะครับนำแฟลชไดรฟ์นะครับ ไปใส่ข้อมูลต่อไปนะครับ เอาเสียงไฟล์เสียงแซมเข้าไปในแฟลชไดรฟ์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูที่คอมพิวเตอร์ต่อไปนะครับ ครับอ่าทีนี้มาต่อที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราก็จะมีไฟล์เสียงแซมนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยผมก็เตรียมไฟล์เสียงแซมไว้นะครับ อ่าสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่น XPS สามสิบ กับ Juno DS นี้ไฟล์แซมเขาจะใส่ด้วยกันได้นะครับ ใส่ด้วยกันได้ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์เสียงแซม Juno DS นะครับผม ตอนนี้อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เราก็เตรียมไฟล์เสียงแซมไว้ประมาณนี้นะครับ สังเกตดูนามสกุลจะเขียนว่า เอส วี ดี นะครับอ่าถ้าท่านใดต้องการไฟล์เสียงแซมก็ติดต่อหาผมได้นะครับ หรือท่านมีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ เตรียมไฟล์เสียงแซมไว้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมมีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็นำมาเข้าในแฟลชไดรฟ์นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่ คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้จะแนะนำทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดนะครับผมอ่าโอเคนะครับ อ่า อันนี้นะครับเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปเรียบร้อย นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปเรียบร้อยแบบนี้นะครับ หลังจากที่เรา format ไปเมื่อกี้นะครับแฟลชไดรฟ์ของเรามันจะมีข้อมูลพวกนี้โผล่ขึ้นมานะครับ มันจะมีแฟ้มต่างๆโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้คือข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ของเรา อันนี้มันจะมาอัตโนมัติเลย นะครับ จะมีแบบนี้ นะครับ ให้เราเข้าไปในแฟ้มที่เขียนว่า โรแลนนะครับ อันนี้คือแฟลชไดรฟ์นะครับ แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ เข้าไปในแฟ้มที่เขียนว่า Roland กดดับเบิลคลิกเข้าไป อ่า มันก็จะขึ้น XPS นะครับ อีกแฟ้มหนึ่งแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีก อ่า แล้วก็จะขึ้นคำว่า backup นะครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกเหมือนเดิม อ่า โอเคนะครับผม เข้ามาในแฟ้ม backup คือแฟ้มสุดท้าย เราก็จะเจอหน้าว่างเปล่าแบบนี้ นะครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้คลิก ให้ลากนะครับ ลากไฟล์เสียงแซมของเรานะครับ นำมาใส่นะครับ ลากมาใส่ใน หน้าว่างเปล่านี้นะครับ นี่นะครับ ลากมาใส่ในนี้นะครับ จะลากเข้ามาหรือ Copy เข้ามาก็ได้นะครับ ตามสะดวกนะครับผมก็จะทำการ Copy นะครับ Copy มาใส่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ Copy อันนี้ขั้นตอนง่ายๆนะครับ Copy มาใส่ อ่า Copy มาวางใส่หน้าแฟ้ม เปล่าๆนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะทำการเอาไฟล์เข้ามาในแฟลชไดรฟ์นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้นำไฟล์เข้ามาในแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยนะครับผมมาอยู่ในแฟลชไดรฟ์ของเราเรียบร้อยนะครับ มาอยู่ในแฟ้มที่เขียนว่า Backup นะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้คือคือเราต้องเอามาใส่ในแฟ้มให้ถูกต้องนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ Copy เรียบร้อยทำการถอดแฟลชไดรฟ์ของเราออกมา อ่าถอดแฟลชไดรฟ์ของเราออกมานะครับ ทีนี้ก็นำไปติดตั้งใส่คีย์บอร์ดต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูที่คีย์บอร์ดนะครับ ครับอ่าต่อไปนะครับผมมาดูที่คีย์บอร์ดนะครับ ตอนนี้เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปในตัวคีย์บอร์ดเรียบร้อย นะครับ หลังจากที่เรานำไฟล์เสียงมานะครับอ่าตอนนี้ผมเสียบเข้าไปในคีย์บอร์ดเรียบร้อยนะครับ ให้เข้าไปในปุ่มเมนูนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ กดเข้าไปในปุ่มเมนูเพื่อทำการติดตั้งนะครับ กดปุ่มเมนูหนึ่งครั้ง นะครับ ทีนี้ก็เข้าไปใน เมนู Utility นะครับ เหมือนเดิมนะครับ หมุนตรงนี้นะครับก็ได้นะครับ อ่าเข้าไปในเมนู Utility นะครับ เหมือนเดิมเลย กด Enter นะครับ กด Enter เพื่อเข้าไป ปึ๊บ นะครับ ทีนี้ หมุนนะครับ วงล้อเหมือนเดิมนะครับ มาหาคำว่า Restore นะครับ หมุนไปหาคำว่า Restore อ่าตรงนี้นะครับ Restore อ่า หมุนเข้ามาที่ Restore เรียบร้อย กด Enter นะครับ กด Enter ปึ๊บ อ่า ทีนี้เราก็จะเจอไฟล์เสียงแซมของเรา <coughs> นะครับ นี่ไฟล์เสียงแซมที่ ก๊อปมาใส่เมื่อกี้นี้นะครับ นี่ก็จะเห็นเลยเป็นข้อมูลแบบนี้เลย นะครับ อันนี้ไฟล์เสียงแซมนะครับ อ่า เจอเรียบร้อย แล้วก็ไม่ต้องหมุนอะไรไปไหนนะครับ เพราะว่ามันเจอแล้วนะครับ กด Enter นะครับ กด Enter ปึ๊บ นะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนมาหาคำว่าโอเค กดหมุนตรงนี้ก็ได้นะครับ หมุนไปหาคำว่าโอเค นะครับ จะเป็นแถบดำๆนะครับ สลับมาฝั่งนี้ อ่า ทีนี้กด Enter ครับ กด Enter ปึ๊บนะครับ อ่า ทีนี้เครื่องก็จะทำการโหลดนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการโหลด ไฟล์นะครับ หรือแซมเสียงเข้าไปในเครื่องนะครับ ตอนนี้จะ ยิงยิงเสียงนะครับ เข้าไปในตัวคีย์บอร์ดนะครับ จะรอเวลาสักพักหนึ่ง นะครับ รอเวลาสักพักหนึ่งเพื่อเสียงจะถูกยิงเข้าไปในตัวคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนนะครับผม เดี๋ยวสักพักนะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่เสร็จเลยนะครับ อ่านะครับขออนุญาตขั้นข้ามขั้นตอนเลยนะครับผมก็เรารอนะครับรอที่ มันโหลดเมื่อกี้นี้นะครับจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับพอดีมันใช้เวลานานนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเขาจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอประมาณว่า ให้เราปิดเครื่องนะครับมันจะโผล่ขึ้นมาที่หน้าจอเลยว่าให้เราปิดเครื่องนะครับเราก็ทำการปิดเครื่องนะครับก็คือขั้นตอนการเสร็จนะครับคือเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดเครื่องลงไปแล้วก็เราก็เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับทีนี้ก็เสร็จเลยนะครับเสียงแซมก็จะถูกยิงเข้าไปในตัวคีย์บอร์ดเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วทีนี้ถามว่าเราจะหาเสียงแซมของเรานะครับจะหาเสียงแซมจะเข้าไปหาที่ตรงไหนนะครับถามว่าเสียงมันจะยิงเข้าไปอยู่ที่ตรงไหนยังไงนะครับเราจะหาเสียงแซมนะครับเสียงแซมของเรานะครับให้กดปุ่มนี้นะครับเราจะเข้าเสียงแซมนะครับ กดปุ่มเอ่อ ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่า อ่านว่าอะไรนะครับขออภัยนะครับกดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ กดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้ง นะครับให้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็กดปุ่ม back หนึ่งครั้งนะครับปึ๊บอ่าปุ่ม back หนึ่งครั้งจะมีไฟกระพริบ แถบๆตรงนี้นะครับหรืออาจจะไม่มีไฟกระพริบนะครับก็คือ เราจะเลือกห้องนะครับมันจะมีห้องแต่ละห้องนะครับแต่ละห้องในปุ่มพวกนี้ ห้องละ ห้องละเก้าเสียงนะครับห้องละเก้าเสียงหรือห้องละสิบเสียงนะครับแต่ละห้องจะมีเสียงแตกต่างกัน นะครับในห้องพวกนี้ก็คือแบงค์นะครับอ่าเรากดตรงนี้เรียบร้อยเราจะเลือกห้องไหนห้องหนึ่งนะครับลองมาสักห้องหนึ่งแล้วก็กดอ่าผมจะเลือกห้องนี้ ปึ๊บ อ่าโอเคนะครับเลือกห้องนี้เราก็เลือกเล่นเสียงได้เลยนะครับกดเลือกเล่นได้เลยตามปุ่มพวกนี้จะมีเสียงต่างๆนะครับจะมีเสียงต่างๆโผล่ขึ้นมานะครับก็คือเสียงที่เราแซมไปแล้วนะครับจะเล่นเลือกเล่นได้เลยนะครับแล้วเราจะเปลี่ยนไปห้องอื่นนะครับ อ่าเราจะเปลี่ยนห้องอื่นจะดูเสียงอื่นๆนะครับเราก็กดปุ่มเดิมเลย ปุ่ม back นะครับปึ๊บ อ่าไฟจะกระพริบนะครับเราจะเลือกห้องอื่นห้องไหนเราก็กดไปเลยอ่าจะเลือกห้องที่หนึ่งอ่าเลขหนึ่งนะครับอ่าก็กดหนึ่งปึ๊บ อ่าแบบนี้นะครับก็จะมีเสียงอื่นๆแตกต่างกันไปอีกนะครับแล้วแต่อ่าเราจะทำใส่นะครับอ่าเราก็จะเจอเสียงอื่นๆอีกมากมายอีกนะครับในปุ่มพวกนี้ นะครับแล้วก็ถ้าจะเลือกห้องอื่นเราก็ทำเหมือนเดิมกด back แล้วก็ไปเลือกห้องอื่นๆเลยนะครับก็คือสรุปง่ายๆคือมันจะมีเสียงสิบเสียงต่อหนึ่งห้องนะครับสิบเสียงสิบเสียงสิบเสียงนะครับประมาณนี้ นะครับก็เรียกง่ายๆว่าเป็นแบงค์นะครับอ่าช่องละสิบเสียง นะครับผมเข้าเสียงประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็การเข้า ไปหาเสียงของเรานะครับประมาณนี้นะครับขั้นตอนนะครับผมก็ไม่ยากนะครับผมอันนี้ก็แนะนำให้ละเอียดเลยนะครับทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่ขั้นตอนการเอาไฟล์เอาอะไรใส่เรียบร้อยเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเสียงแซมนะครับเสียงแซมคีย์บอร์ด Roland XPS สามสิบ แบบนี้นะครับแซมอีสานต่างๆนะครับ XPS สามสิบ หรือ Roland Juno DS นะครับ Roland XPS สิบ นะครับผมก็มีแซมหลายรุ่นเลยนะครับคอคอดสองอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็แซมเสียงของรุ่น Yamaha นะครับทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับตระกูล S ตระกูล เอส เอ็กซ์ นะครับรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับสนใจเสียงแซมอีสานนะครับไปใส่คีย์บอร์ดของท่านก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับก็มีจัดจำหน่ายให้นะครับผมจะส่งเครื่องเข้ามาลงก็ได้นะครับหรือให้ผมส่งไฟล์เสียงไปให้ไปลงเองก็ได้นะครับผมสามารถติดตั้งเองที่บ้านได้เลยก็จะแนะนำวิธีให้นะครับไม่ยากนะครับผมก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับผมฝากทุกท่านนะครับกดติดตามทางช่อง YouTube อาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดด้วยนะครับกดติดตามทาง เฟสบุค นะครับพิมพ์ชื่อค้นหาอาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดนะครับผมหรือว่าจะติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับก็สอบถามข้อมูลติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับผมสวัสดีครับ